เขาตื่นเต้นมากเลยนะไปขึ้นแท็กซี่เองเราก็ขึ้นมานั่งแท็กซี่ก่อนตื่นเต้นเหรอ
ไม่ ตื่นเต้น
ไม่เคยนั่งแท็กซี่เลยอะปกตินั่งรถเมล์ <laughs> รถเมล์ก็ไม่ค่อยได้นั่งคนเต็มยืนเอา <laughs> อ้วน ยังไม่มีใครมา <laughs> นี่โชว์รูมก็ยังไม่เปิดเลยทำไมตื่นเต้นจังเลยพนักงานไม่มาเลยนะนี่เราก็สามารถเอารถออกไปได้เลยนะตอนนี้เรากำลังจะไปดูรถเขาบอกว่าเขาจะพาไปตรวจ
ตรวจเหรอ
ไปเช็คว่าเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหวันนี้เป็นวันดีของคุณเอกวุฒิมากๆนะคะ
จองไว้
มาดูรถ เอาดิอย่าตื่นเต้นสิ นี่ดีใจไหม
ไม่ดีใจเลย
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆนะ 3-4 ปีมั้ย
ใช่มึงอายุกี่ปีแล้ว
เอาไทยชนะสแกน
มันไม่มีคนละครึ่ง ขอให้ได้รถคันนี้ไปแล้วก็โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมาขอให้คิดโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆบ้าแล้วบ้าแล้ว <laughs> ฮอมิดเร็วฮอมิดเร็ว นี่คือเจ้าของนะผู้บริหารนะทำไมเท่ขนาดนี้เลิกออกของคุณเอกวุฒิเป็นยังไงคะ
ดีมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่คุณเอกตื่นเช้าค่ะ
เราได้นอนบ้างไหม
ไม่ได้นอนเลย
ตื่นเต้นมาก
ใครคะเนี่ย
โอ้โหหนูเล็กกากาเองค่ะแล้วก็คุณเอกวุฒิกูกูค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันดีเลิกดีนะคะเป็นวันรับรถมัสแตงม้าป่าหนุ่มขุมพลังพันธุ์ใหม่ไฟแรงสูง
ไหนลองร้องสิ
<laughs> ทำไมคุณเอกอยากขับม้าคะวันนี้
หนูเกริ่นก่อนเลยว่าคือรถม้าแต่งเนี่ยคือความฝันของเขาเลยค่ะพี่
อ๋อฮะ
ฝันว่าแบบสักวันต้องได้ขี่4 ปีเลยนะคะที่เขาแบบเก็บเงินตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ
ได้ละ500ได้ละ500
<laughs> สำหรับวันนี้เนี่ยรับเป็นคันสีแดง
บ้านนี้ชอบสีแดงมากๆมันรู้สึกมีพลังดี
จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะคะมันเป็นสีสิริมงคลด้วยอีกเช่นกันนะคะขอทราบฉายาคุณหนูเล็กหน่อยสิแอบสงสัยหนูเล็กกาก้านี่มาจากอะไรอะคะ
หนูเล็กกากาก็คือมาจากอาเป็ดเชิญยิ้มเขาตั้งให้
จากที่สัมภาษณ์มาคุณหนูเล็กบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นเลยอะคุณหนูเล็กอยากเป็นนักร้อง
ใช่ค่ะหนูไม่ได้อยากเป็นตลกคือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนตลกตัวจริงเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอยากเป็นนักร้องเพราะชอบร้องเพลง
อ่าฮะ
มาเยอะไม่รู้จักอีกสิ
ค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์เอาไม่เอานั่งมาแต่งนั่งมาแต่งด้วยกางเกงนุ่งสั้น <laughs> ดอกไม้ที่ถืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ให้หนูนะ
อ๋อลืมให้ก่อน <laughs> ลืม
Happy birthday. โอ้โห ไม่ใช่หนู
แอบหวานแอบหวาน
จะบอกว่าวันเกิดลูกเมื่อวันที่ 9
อ่าฮะ
แล้วก็วันนี้ก็คล้ายวันเกิดของเขานะคะขอให้เอกวุฒิเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
แล้วก็คิดธุรกิจออกมาใหม่ๆเรื่อยๆ ขอให้มีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรง รักเมียรักลูกให้มากๆอัน
คุณหนูเล็กเนี่ยอยู่กันมา
10กี่ปีแล้ววะ14ได้ค่ะ
14งั้นเดี๋ยวขอ VTR มาหน่อยค่ะ
มี VTR ด้วยเซอร์ไพรส์ตลอด
เซอร์ไพรส์อาเชิญค่ะ
นี่นานมากนี่ตอนหนูสาวๆเลยนะ
ตอนยังสาวๆอยู่เลย ขอบคุณมาก
โอ้โห ตอนนี้กำลังขับม้าอยู่นะคะ
ใจอะ
คิดไหมว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งมีได้รถคันเนี้ย
คิดไหมเออมันต้องคิดดิใช่ไหมแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะได้เร็วไงนอกจากที่ลองทำงานไงใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อเราพร้อมที่จะซื้อหรือยังแค่นั้นเองตอนที่ยังไม่ซื้อเราต้องหารถที่มันจำเป็นมากที่สุดไงไปทำงานถ้ามันมีแบบพอสมควรแล้วก็ซื้อได้ก็ซื้อ
มีรถกับมีเมียนี่อะไรดีใจมากๆวะ
ผมได้รถนะ
ภูมิใจอะไรมากวะ
ได้มีได้มีได้มีเดี๋ยวรถมันก็มาเดี๋ยวรถมันก็มา